ต้อนรับแฟนๆทุกคนเข้าสู่งานของเรา Nine to Meet You Fan Meeting in Thailand คึกคืนมาก น้องนาย
จ๋า
อันดับแรกเดี๋ยวให้นายทักทายแฟนๆของน้องนายตรงนี้อย่างเป็นทางการก่อนครับเชิญเลยครับ
ได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนครับ นี่นายเองนะครับ นายกรชิตนะครับผม ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับ Hello everybody, it's me again, Nine, and nice to meet you all, and hope you guys have fun here today. Hello，大家好。大家好，我是高卿尘小九，然后特别高兴能够能够见面大家今天，然后希望大家今天多多享受，然后也希望哎在很高兴，很高兴，很开心，很开心。
แฟนๆมาเยอะมากจริงๆ ครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นแฟนมิทติ้งครั้งแรกในประเทศไทยของน้องนายเลยรู้สึกยังไงบ้างน้องนาย
ใช่ รู้สึกดีมากเลยครับ ก็ happy มากๆ เพราะว่าจริงๆ เราก็อยากทำ fan meet ที่ไทยมานานมากๆๆๆๆแล้วแต่ว่าเพิ่งเพิ่งมีโอกาสแบบ
เออ
schedule อะไรหลายๆอย่างเพิ่งจะมาลงตัวครับ
มาลงตัวตรงนี้ แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆก็รอใช่ไหมรอไหม และในที่สุดมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะคุณ วันนี้ Nine to Meet You คือการมาได้พบกันระหว่างน้องนายกับแฟนๆเข้าสู่ช่วงแรกของเราเลยนะฮะกับแฟนบอล
ที่ผมไม่เลือกแล้วกันหมายถึงว่าผมจะไม่ดูแล้วกัน ผมจะเป็นโน้ตเป็นดวงดวงกันไป
ได้เลย
งั้นเราเป็นมุมมุมไปไหม
ใครแปะมุมนะใครแปะมุมลุ้นเลย
เขาแปะกันเองไหมครับ ทุกคนแปะกันเองไหมครับ เขียนเองแปะเองเหรอครับ
เชียร์ได้นะเชียร์ได้
แค่นี้แล้วกันเนาะ มันออกแล้วนะมันออกแล้วนะมันออกแล้วนะ Okay, so the first one is English. ลองให้ครับ
เอาเลยฮะ
ผมผมต้องอ่านใช่ไหมครับ
ได้เลยฮะ
โอเค
คือที่ต้องน้องนายต้องอ่านเพราะว่าตัวหนังสือเล็กมากพี่มองไม่เห็น
ใช่ใช่ใช่อ๋ออ๋ออ๋อโอเคเอ่ออันแรกนะครับ So the first one is nine อุ๊ย Nice to meet you. Wish you luck. Wish you be the best. Stay healthy. Take care of yourself now. Thank you. I will. I will. I will.
เอายัง ได้แล้วเรียบร้อย
เป็นภาษาไทยนะ โอเค เป็นภาษาไทยนะครับ To พี่นายยินดีด้วยกับแฟนมีตครั้งนี้นะครับประสบความสำเร็จไปอีกขั้นแล้ว ไม่มีอะไรมากขอให้ ขอให้ผล โอ้ขอให้ผลงานทุกอย่างปังๆมีคนมาชอบพี่เยอะๆขึ้นนะคะ Question โอ้ มีคำถามครับ
ฮะ
คำศัพท์ไทยที่เพิ่งรู้ คำศัพท์ไทยที่เพิ่งรู้เลยคิดว่ามันน่า ตกใจคือคำว่าอะไรครับโอ้โอ้โอ้所以，所以那个这位粉丝呢，他问我最近在就是刚学到的泰语词汇有哪些，然后觉得特别特别的有意思是什么？啊，ผมว่านะ
คำว่า
คำว่า อืมสองสามวันก่อนผมมาสัมภาษณ์แล้วพี่พี่เขาสอนผมไปด้วยนะ
เออคำว่าอะไรจำได้ไหมฮะ
คำว่า โอ้อืมเซตุ้มเล้ง พี่เซตุ้มเล้ง
อะไรนะอีกทีหนึ่ง
มีเยอะเลยอ่ะวันนั้นสัมภาษณ์มีเยอะเลย
เออ
เซตุ้มเล้ง
ตุ้มเล้งแปลว่าอะไร
แต่แบบไม่แบบ
ทำไมไม่ค่อยได้ยิน
นี้ด้วยกันอย่างนี้กันอย่างนี้กัน
อู้เป็นมิติใหม่ฮะไม่เห็นจริงๆเอื้อมมือมา ย้ายฝั่งฮะ เชียร์ได้เชียร์ได้ มาแล้ว
คนไทยอะไรก็ได้ วันนี้เป็นวันสงกรานต์เหรอเลยเอ่ออันนี้เป็นภาษาไทยครับเขียนว่า วันนี้วันดี ขอเลขเด็ดให้ยังด้วยสามตัวสามตัว แย่แล้ว แรงกดดันมาแล้ว
เอาอะไรดี
นั่นน่ะสิ
เออเนี่ยเขาตั้งกล้องแล้วนะ
แล้วพี่รู้ว่าเมื่อก่อนให้ไปถูกหมดเลยนะ วันนี้ใส่ชุดแดง
นี่ไง เลิกดีแล้ว เตรียมตัวเลยครับทุกคน
แต่อย่าคาดหวังเลยว่าอย่าคาดหวังเลยว่ามันไม่เป็นจริงหรอก มันจะตลกนะ
ลองดูไม่เป็นไรเป็นไรไหม ไม่เป็นไร
หนึ่ง มันมีหนึ่งถึงเก้าหรือหนึ่งถึงศูนย์ครับ
ศูนย์ถึงเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้าใช่ไหมครับ แปด
แปด
เจ็ด เลขนี้เป็นไปไม่ได้แต่ถ้าถูกนี่ก็จะตลกนะ อันนี้เป็นสามตัวใช่ไหมอันนี้เป็นสามตัวนะอันนี้เป็นสามตัวนะ มีสองตัวอีกยังมีสองตัวอีก สอง
สองเก้า เก้า
ได้แล้วคนละหนึ่งอะไรนะ
ครบแล้ว
หนึ่งแปดเจ็ดสองเก้า
เจ็ดสองเก้าโอเค
ถ้าถูกมาแบ่งนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้มาท้าทายผลงานการแสดงของเราหน่อยมาท้าทายฝีมือของเขาหน่อยจากวงล้อการแสดงนี่แหละฮะ เราจะมีวงล้อมาให้นะฮะน้องนายได้หมุนจะมีคีย์ keyword ต่างๆนะฮะถ้าน้องนายสั่งหยุดตอนไหน
ครับ
ก็มาลุ้นกันว่าจะได้ keyword คำว่าอะไรโอเคนะฮะพร้อมไหมฮะหนึ่งสองสามวงล้อหมุนครับ
ของ爱 exaggerated คลั่งรัก
เอางี้เดี๋ยวพี่สั่ง action โอเคไหมห้าสี่สามสอง action ฮะ
เรามาเล่นด้วยกันไหม
เอาเอาเป็นนายคนเดียวดีกว่า
อ่าอ่าอ่าเวลาเวลา
อ่ะโอเคโอเค
น้องหยิบตัวช่วยหน่อย
ทุกท่านฮะช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ทุกท่านจะได้เห็น บทบาทการแสดงและความสามารถของน้องนายที่เขากำลังจะ present ความคลั่งรักออกมาให้แฟนๆได้เห็น ถ้าพร้อมแล้วห้าสี่สามสอง action
สมมติว่านี่เป็น ใครสักคนหนึ่ง For example, this is someone. 譬如说这是某一个人，然后呢，如果我看了，我有可能就是，嗯，就是个这么累吧，好吧，谁看了，还还他妈看了บนเวทีนะเนี่ย
เอาแต่ได้ไหม ได้
ขอถ้าบอกไม่ได้จะนี่
วันนี้คุณเตรียมเพลงมาด้วยที่จะมาร้องให้กับแฟนๆได้ฟังกันซึ่งเป็นเพลงจีน
ครับ อ๋อ
และร้องครั้งแรกในประเทศไทย
แต่ไม่ใช่ที่ไหน ครับใช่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 
ใช่ไหมใช่ไหมเออพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
พร้อมนะฮะ แล้วก็ตีพร้อมไหมฮะพร้อม
สู้ๆครับพี่พี่สู้ๆครับขอบคุณครับ 应该谢谢你让我清醒，了解自己的脾气，因为离开你而伤心，学会了忘记。应该谢谢你让我清醒，感受生活的美丽，因为会哭泣，会面临，才
ช่วงชีวิตที่เคยร้ายกาจ ไม่เคยล้อเล่นกับหัวใจ แต่ว่าทุกคนเข้ามาคบกันไม่นานเขาก็ไป จนฟ้า จะแค่เพียงรัก บางอย่าง ให้ฉัน พบเจอแต่ความเจ็บช้ำใจที่เธอ รัก ได้ก็ทำได้ก็ทำจาก เธอมีไหม รักคนมาเปลี่ยนชีวิต ของฉันคือใคร ที่จะรักจริงไม่ทอดทิ้งกันอยากจะรู้ ที่จะเป็น รักสุดท้าย ของฉันจริงๆสักที
ทุกคนครับส่งเสียงให้กับน้องนายและ special guest คุณ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยคุณเพิ่งมาเนาะ
เพิ่งมา
ทักทายแฟนๆหน่อยสิฮะ
ได้เลยครับ สวัสดีครับ เป็นต่อจิรพัฒน์นะครับ Hello everyone, I'm เป็นต่อ大家好，我是เป็นต่อ杨思伟，请大家多多关注。
เป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้างที่ได้มาเป็น Special Guest ในวันนี้ครับเป็นต่อ
ตื่นเต้นมากครับ
เออ
เสียงสั่นอยู่เลย
เสียงสั่นเลยแต่ว่าทำออกมาได้ดีมากเมื่อกี้ร้องประสานกันโอ้ยขนลุก
ขอบคุณครับ
ขนลุกไหมฮะ ขนลุกจริงๆเออและน้องนายถามน้องนายบ้างว่าทำไม guest ของเราต้องเป็นเป็นต่ออยากรู้
แอบตกใจ
呃。
อุ๊ย น้ำดื่มอะไรนะอร่อยจัง
อุ้ย โอ้ยคุณตายแล้ว
เก็บทุกเม็ดเก็บทุกเม็ด
เออเอาเถอะเอาเถอะ
แอร์ทางหนูน้อย
ทำไม
เอาเถอะทำดีแล้ว
ทำไมเราถึงเชิญเป็นต่อมาเป็นแขกรับเชิญเพราะว่าเรามีหลายๆอย่างมากๆที่คล้ายๆกันแล้วก็
เออ
เอ่อเส้นทางบนเส้นทางเนี้ยครับเอ่อวงการบันเทิงของพวกเราเนาะการเป็นศิลปินก็เริ่มมาพร้อมๆกันแล้วก็
เออ
สนิทกันหมายถึงว่ามันมีหลายๆอย่างที่เราอยากจะให้ มาแชร์ให้กับแฟนคลับรู้ไปพร้อมๆกัน
เออ
อืม
อยากให้เล่าถึงความผูกพันจุดเริ่มต้นเจอกันยังไงเจอกัน
ไม่เล่า เป็นความลับ
นิดนึงนิดนึง
เล่าหน่อยมาแล้วเล่าหน่อย
นิดนึงนิดนึง
เจอกันเห็นกันครั้งแรกมันรู้สึกยังไงแบบไหนอย่างไร
จริงๆน่าจะเจอกันครั้งแรกที่บริษัทเลย
ใช่
ใช่ครับเพราะว่าเข้ามาเป็น trainee ด้วยกัน
อืม
แล้วก็ตอนนั้นคือเขาเป็นดาราแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เราก็แบบว่าทำตัวไม่ถูก
เออ
เพราะว่าเราก็เด็กหน้าใหม่บ้านๆอ่ะเราเด็กบ้านๆเราเด็กเลี้ยงวัวไม่ใช่
เออ
เออเฮ้ยอยู่อยู่เป็นคนที่ไหนนะ
คนภูเก็ต
เออคนภูเก็ต
เออ พอเห็นเป็นต่อเห็นหน้าน้องนายปุ๊บความรู้สึกคือ
โอ้
ตี
เอาละโทษโทษโทษ
ไม่เข้าใกล้ดีกว่าเอาล้อเล่นล้อเล่น
รู้สึกคนนี้คบไม่ได้
ไม่ใช่จริงๆนายน่ารักตั้งแต่วันแรกครับ
เออ
ใช่ก็คือเหมือนกับว่าพอเราเข้ามาใหม่แล้วทุกอย่างมันใหม่กับเราหมดเลยแต่ว่าเรามีเพื่อนที่แบบพากันไปเอ้ยไปซ้อมกันอะไรเงี้ยเราไม่ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวบน เมืองที่ศรีวิไลขนาดนี้
ชีวิตลงชีวิตดีๆที่ลงตัว
ชีวิตดีๆที่ลงตัวแต่
เออ
เออ
ว่าดีกว่านี้ได้อีก
มันได้ดีมันได้ดีมันได้ดี
เออ ไม่เด่นไม่ดังจะไม่
หันหลังกลับไป
แต่พอดีเจอเจอเพื่อนดีก็เลยพากันไปโด่งไปดัง
เจอเพื่อนดี ใช
นายบ้าง
่
ครับ
น้องนายเห็นเป็นต่อครั้งแรกความรู้สึกเราเป็นยังไง
เหมือนถ้าถ้าน้องจะไม่ผิดอ่ะเราเจอกันครั้งแรกที่แบบคุยกันจริงๆจังๆน่าจะในคลาสเต้น
ใช่เพราะว่า
เราเพราะว่าเรียนไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ผมเรียนไม่รู้เรื่องเหมือนกันเพราะว่า
ซึ่งมาถึงตอนแรกเป็นคลาส advance
เป็นคลาส advance
หรอ
ตอนนั้นในบริษัทครับเราจะแบ่งเป็นคลาส basic กับคลาส advance เราก็คลาสแรกที่เราเจอกันคือ advance เลย
เออ
ซึ่งไม่รู้ขึ้นไปได้ยังไง ครับ
คือคนอื่นไปหมดแล้วแต่เราสองคนยังมองหน้าอยู่เฮ้ยเอาไงดีเงี้ยหรอ
เรายืนอยู่ข้างหลังเรายืนอยู่ข้างหลังเราเล่นเราเต้นกันอยู่ข้างหลังทำไงดีวะอุ้ยเออเออเออ
นี่คือเหตุผลที่สนิทกันเพราะว่า เริ่มต้นมาเหมือนกัน
ใช
ใช่แต่ว่าเขาเต้นดีกว่าตอนนั้นหมายถึงว่าดีกว่าเยอะเลย
่ จริง
เราก็ให้เขาสอน
แต่ว่าตอนนี้ไม่สู้แล้ว
เฮ้ย เงี้ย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  ผมรู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดีมาตลอดหมายถึงว่า เขาอยู่กับเรามาตลอดแล้วก็เราเห็นความพยายามเขามาตลอดด้วยกันมาตลอดตั้งแต่เพราะว่าตอนที่เราเป็นเด็กฝึกอะครับเรา เราเรานอนอยู่ใน เอ่อ
หอ
หอเดียวกันแล้วก็กินข้าวพร้อมกันเข้างานเลิกงานพร้อมกัน แล้วก็เวลาไปเที่ยวหรือไปกินอาหารไปกินของอร่อยเขาก็จะอยู่ข้างๆตลอดแล้วก็เราเห็นตั้งแต่วันที่เขาแบบอยู่ในหอทำการบ้านทำนู่นทำนี่แบบถึงแบบตีสามตีสี่ทุกวันพร้อมๆกันอะไรเงี้ย
เออ
เราก็เลยรู้สึกว่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ถึงแม้ว่าสถานะในการเป็นศิลปินของเขามันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าตัวเขาเองไม่เคยเปลี่ยนแล้วเขาก็เป็นเพื่อนที่น่ารักมาตลอด
ว้าวปรบมือให้หน่อยสิฮะ มิตรภาพของเขา เอาเป็นต่อพูดถึงน้องนายบ้าง
แต่เป็นต่อรู้สึกว่านายเปลี่ยน
ยังไงยังไงคุณ
ช็อต
ช็อตมาก นักดนตรีสะดุ้งเมื่อกี้นักดนตรีสะดุ้งจะเล่นอะไรดี
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ความน่ารักของเขายังเหมือนเดิมใช่แบบว่าถึงแม้ว่าจะเดินทางไปไกลแสนไกลไปโด่งไปดังที่ประเทศจีนและแล้วก็กลับมาแต่ว่าความน่ารักเขายังเหมือนเดิมเรารู้สึกว่าพอกลับมาเรายังพูดคุยกันได้เหมือนเดิมแต่ว่าที่เปลี่ยนไปรู้สึกว่าการทำงานของเขาเปลี่ยนไป
เออ เออ
ใช่ก็เลยแบบสงสัยมากว่าหุยที่จีนคือระบบการทำงานเขาเป็นยังไงเขาถึงแบบ professional ในขนาดนี้
นี่ วันนี้เป็นต่อมาแล้ว
ครับ
ไม่ได้ให้มาแบบว่าเฉยๆมาร้องเพลงเดียวแล้วก็ไปกลับอะไรไม่ได้มาเล่นเกมกันดีกว่า
ว้าวมีเกมด้วย
อ่ะดนตรีมาแล้วหนึ่งโค้ง เอาล่ะเกมนี้ทั้งสองคนจะต้องแข่งกันนะ
ฮะเราเป็นเพื่อนรักกันเราต้องแข่งกันเลยเหรอ
เออต้องแข่ง ต้องแข่งกันนิดนึงเพราะว่ามีบทลงโทษด้วยเออ อย่าเพิ่งใจเย็นเริ่มแข่งก่อนนะ
อ๋อ
คุณต้องเริ่มแข่งก่อนนะคุณต้องแข่งก่อนนะฮะและนี่คือเกมยิงเข้าเป้าหมายครับ
โอเคครับได้ฮะ
ยิงเข้าเป้าไหม
ไม่รู้ โอ้โห
ก็ อันดับแรกต้องถามทั้งสองคนก่อนว่าสำหรับ การยิงธนูเป็นความถนัดของพวกคุณไหม
แกถนัดแกเลือกดิ
เราอะเราอะธนูแต่ไม่ใช่ธนูแบบเนี้ยมันมันไม่เหมือนกันนะ
อ๋อ
หรอ
อืม
อย่างนี้มันเป็นยังไง
อันนี้อะไรก่อน
อย่าพูดดิจี้
ธนู เออ
อ๋อ
ธนูที่เราเคยยิงมันเป็นยังไง
โอ้โหเขาเวอร์มาก
มันเป็นธนูนะครับจริงจัง
จริงจัง
คือจริงจังคือเขาพับออกมามีกล่องลังอย่างนี้เลยเคยพามาที่บริ่ษัทด้วย
นี แต่อันนี้คือ
ใครอะไร
อะไรก่อน
อะไรก่อนคุณนะ
เริ่มที่เป็นต่อก่อนครับและนี่คือดอกแรกของเป็นต่อขอกำลังใจหน่อยส่งเสียงเลยฮะ ว้าย ไม่น่าเชื่อเลยว่าห่างจากวงสีเหลืองไปไกลมาก น้องไหนตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นดนตรีตื่นเต้น ตื่นเต้นเชียร์ได้เชียร์ได้
Yeah.
ตื่นเต้น เอาแล้ว
เห็นไหม
ยังไงครับยังไง
คนไหนคือมืออาชีพ
ทะลุ